สวัสดีค่ะ ยอนเองนะคะ วันนี้ยอนมา เดิน มองช้างคาเฟ่ จริงๆคุกกี้ดีนะคะช้างนี่ อันนี้เพิ่งเปิดใช่ไหม
อืมเพิ่งเปิด
ยอนสนใจมากแล้วมาที่นี่
อืม
บ้านฉังอ๋อ มีค่าเข้าด้วยใช่ไหม
อันนี้ขี่ช้าง
อ๋อขี่ช้าง นี่ป่ะเนี่ย ticket information
อืม
สอบถามได้นะครับรอบบ่ายโมงจะเป็นโชว์ครับ
ขี่ช้าง
คาบาเร่โลกกับสัตว์แล้วก็ช้างเชิงความรู้ครับผม
อืม
ครับ
อ๋อ
คุณลูกค้าสามารถเดินชมได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ตัดสินใจนะครับผม ขอบคุณครับ
ครับขอความร่วมมือแขกผู้มีเกียรติท่านห้ามเข้าหาช้างจากทางด้านหลังนะครับเพื่อลดความตื่นกลัวของน้องช้างนะครับผม
จะคุกกี้เดียว
ท่านใดสนใจที่จะถ่ายรูปกับน้องช้าง
เอ๊ะ
สามารถติดต่อควานช้าง
มีผมด้วย
ด้านล่างได้เลยครับที่ คาเฟ่ขอบคุณครับ
โอ้โห ไม่น่ารักมากเลย น่ารักน่ารัก
อืม
ทางด้านนี้ได้นะคะ
ไม่จับเลย
ทำไม จับไม่ได้เหรอ
อืม กลัว
มันจับไม่ได้
ไป ไป
ที่นี่เป็น zoo เหรอเนี่ยคาเฟ่อะ
อืม
<laughs> 코끼리랑 사람이랑 같이 다녀. 오. <laughs> 코끼리 꽃. 코끼리 꽃.
อืม
มีลิงด้วย
อันนี้ชะนี
ตอนนี้
ชะนี
他们不吃猴子，他们吃是吗？
แม่มันเกาะมือได้เลย
อืม
ไม่มาใกล้ๆ
อืม
เหมือนหน้าอะไรอ่ะ
주문하려고 기다리고 있습니다.
ที่เหลือเก็บก่อนนะ เมนูด้านนี้จะมี
เอ่ออเมริกาโน่เย็นใช่ไหม
อเมริกาโน่เย็นไม่ใส่น้ำตาล
อเมริกาโน่เย็นไม่ใส่น้ำตาล
เฮ้ยมีอเมริกาโน่น้ำอ้อยด้วย
น้ำอ้อยไหม
อเมริกาโน่น้ำอ้อยเป็น signature เลยนะครับ
อ่ะจัดครับ อเมริกาโน่น้ำอ้อยแล้วก็
เอ่อ sugar cane smoothie ไหม
อืมชู น้ำอ้อยสมูทตี้ ครับ
แล้วอาหารนะ
อาหาร
อืมผัดไทยค่ะ
ผัดไทยนะคะ ผัดไทยกุ้งนะคะ
ครับ
จะมีผัดไทยกุ้งหนึ่งอ้อยสมูทตี้หนึ่งอเมริกาโน่น้ำอ้อยหนึ่งสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท
มีนั่ง
อืม นี่ไงตรงนี้วะ นี่ป่ะ
저는
เนี่ย
이 자리에
มันจะเป็นมุมนี้
자리를 잡았습니다. 밥을 어디서 먹지? 아침부터 사람 엄청 많아요. 아, 저기 코끼리 있어. 귀여워. อันนี้ไม่ใช่จิ้งจกใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้โอ้
อืม
เอ้า 코끼리 똥 쌌어. 코끼리 진짜 크다. ใหญ่มากๆอ่ะ
อืม
네.
ชอบไหม
ชอบมากๆอ่ะ
คุณอ่านนะคะคุณ
กินข้าวก่อนไปละเข้านะคะ โอ้โห
ลงไป
ฮัลโหลไหม
ลงไปลงไป
ฮัลโหลเหรอ
นั่งกองฟาง
ผัดไทยค่ะผัดไทยแล้วมีอีกหนึ่งเมนู
อเมริกาโน่น้ำอ้อยค่ะ
คือ 이거 태국식 도시락이 어? มีแก้วนะ
เปิดเป็นไหม
ไม่เป็น
ไป
นี่ไหมไข่เจียว แล้วข้าว 여기 너무 재밌다.
คุณเจี๊ยบนะคะคุณเจี๊ยบรับเครื่องดื่มได้เลย
เฮ้เฮ้ยอนสั่งน้ำอ้อยค่ะ อันนี้อเมริกาโน่อ้อย
อเมริกาโน่น้ำอ้อย
<laughs> อเมริกาโน่น้ำอ้อย ใหญ่มาก
คุณปารับเครื่องดื่มค่ะคุณปา
อยากถ่ายไหม
ไปไปไปได้ปะ
อืมอยากถ่ายไหม
จับได้ด้วยไหม
จับได้ โอเค <laughs> จับมือหน่อย โอเค โอ้มีข้างบนด้วยนะ
อืม
โอ้
เหมือนภูเก็ตเนาะใช่ไหม
อืมใช่
이런 식으로 사진 찍는 데가 있어요. 위에서 보면 엄청 예쁜 것 같은데 줄을 엄청 서고 있습니다.
หญิงนะคะคุณหญิงรับเครื่องดื่มได้เลยนะคะสมูทตี้มะม่วงค่ะคุณหญิงค่ะ
ขึ้นมา
โอ้ 여보 ที่นี่มีก๊อกก๊อกด้วย
คุณโฮม
อะไรก๊อกก๊อก
คุณโฮมรับเครื่องดื่มได้เลยนะคะ คุณโฮมเครื่องดื่มคุณโฮมและอาหารคุณโฮมพร้อมเสิร์ฟนะคะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ง่วงแล้วแหละ
คุณบุ๋มนะคะ คุณบุ๋มนะคะเครื่องดื่มคุณบุ๋มได้แล้วนะคะ ชาไทยนมเย็นและเชียร์แดงมะนาวโซดาค่ะ
มี มีความง่วง
เข้าไปกลับบ้านไหม
อืม ไปกลับบ้าน
นอนเหรอ
อืม หลับแล้วมั้ง
น่ารัก
อืม เอ๊ะ อืมเจอแม่แล้ว
ที่สตรอเบอรี่คุณน้ำค้างได้แล้วนะคะ
บ๊ายบาย
คุณบีค่ะ เครื่องดื่มคุณบีได้แล้วนะคะ
ทำอะไร อ๋อ
เรียกมานี่มานี่ มานี่ได้
มาอยู่กับเพื่อนเปล่า
เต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  อะไรอ่ะ
อยู่
ขอเพื่อนเหรอ
อ๋อ นี่ มีไข่ด้วย
ใครอะไรอ๋อ
ระวัง หึ หนีหนี กลัว อ๋อ
เอาไป
เรียบ เรียบร้อย
안녕
สวัสดี
안녕
สวัสดี
귀여워
บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดี
꽃사슴 อันตรายนะใช่ไหม
ไม่
안녕
ไป
นี่ทำไมคนเดียวอ่ะ ไปบ้านนี้มีด้วยแล้วก็ตอบแต้ โอ้ เบบี้เบบี้
สวัสดี เฮ้ย
อ่ะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ฝั่งนี้ มา โอ้
아니 뭐
โอ้ยหลบช้างหน่อยหลบช้างหน่อย หลบช้างหน่อย
นกอันนี้กินตั้นมา
ไปไหนไปไหน โอ้ ตัวใหญ่มาก
โอ้ใหญ่มากเลย นี่วัว
ไม่ใช่ ควาย
เหรอ
อืม สีขาวใช่
สีชมพูสีชมพู
ใช่สีขาว
เนียนนี่
โอ้โอ้โอ้จะกินจะกินจะกิน
อ๋ออยากกินอยากกิน กินเยอะๆจะได้โต พี่เขาถ่ายรูป เขียว โอ้ช่างมาอีกแล้วบอก คุณช่างมา
ไป ว้าว
อุ้ยงูนี่นะ
โอ้ my god ทำทำหน้าตา ทำหน้าตามีความหวัง
โอเค
ถ่ายใกล้ก็ได้ไปอีก โอเค โอเค โอ้โห โอเค โอเค
วันนี้จบแล้วนะคะ ใครอยากดูช้างเยอะๆแล้วสัตว์เยอะๆ มาที่นี่ได้ แล้วมีกาแฟด้วย อาหารด้วยค่ะ วันนี้ครอบครัว โอ้ตกใจ <laughs> วันนี้ครอบครัวมาเยอะๆ
อืม
อืม ยังอยากมาอีก
อืม
เพราะว่าต้องจบลูกยอนลิงอะ ลิงกับงู
อืม คนอะไรนับงูเป็นลูกโอเคไปเจอกัน
อ้าว ไม่เห็นน้องไปไหนอ่ะ
อ้วย
โอ้ย깜짝이야. 오 깜짝이야. <laughs> 아, 진짜 작다. เล็กมากอ่ะ โอ้โห มีเต่าด้วย 아, 아, 너무 크다. 여기, 여기. 제가 원래 파충류, 동물 이런 거 되게 좋아하는데, 그래서 제가 유튜버, 어, 갑자기? <laughs> 유튜버 다흑님 걸 엄청 즐겨봐요. 하지만 제 남편이 항상 이해하지 못합니다. 아, 이거 거북이 진짜 크다. 보여드릴게요. 음, 진짜 커요. 아, 귀여워. 기니피그도 있어요. 기니피그. 어, 이구아나도 있어, 저기. 아, 뒤에. 창, 바이. 어, 동물이 꽤 많네. 아, 난 없는 줄 알았더니. 완전 다치. 아, 너 너무 방해하나? <laughs> 저기 다 들어가 있는데. 정말?
นอน
<laughs> 어. 바이바이.